อัปเดตภาคอีสานมื้อนี้วันที่ สาม พฤษภาคม หกสิบหก เรดาร์ล่าสุดบ่ายค่ำมื้อนี้มีฝนอยู่ไสแน่ก่อนอื่นต้องแจ้งก่อนว่ามื้อนี้ภาคอีสานจะมีฝนประมาณร้อยละสิบของพื้นที่มีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางเว็นและมีอากาศร้อนจัดบางแห่งเนาะพี่น้องเนาะเฮามาเบิ่งเรดาร์ล่าสุดกันเลยฝนหลายฝนแห้งตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำภูอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายอำเภอน้ำโสมบ้านผือหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีอำเภอนาแหวด่านซ้ายท่าลี่ภูเรือเชียงคานเมืองวังสะพุงภูหลวงปากชมนาด้วงเอราวัณจังหวัดเลยอำเภอคอนสารหนองบัวแดงหนองบัวระเวเมืองจังหวัดชัยภูมิอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นอำเภอคำตากาจังหวัดสกลนครอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมอำเภอหล่มสักเขาค้อเมืองวังโป่งชนแดนวิเชียรบุรีน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารอำเภอชุมพลบุรีท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ด่านขุนทดสีคิ้วสูงเนินขามทะเลสอเมืองปากช่อง นครราชสีมาอำเภอสตึกลำปลายมาศเมืองนางรองปะคำละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะบาดนี้เฮามาเช็คอีกในส่วนของเรดาร์ที่สองของศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนล่างเนาะเพิ่นก็จะรายงานมาในส่วนของฝนตกหนักฝนตกเบาฝนตกคอยฝนตกปานกลางมีบ่มาเบิ่งกันเลยจ้าล่าสุดรายงานมาว่ากลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอท่าตูมบัวเชษจังหวัดสุรินทร์อำเภอศรีรัตนะอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษและก็สปป.ลาวกลุ่มฝนหนักตรวจบ่พ้อสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย